กลายเป็นกระแสที่น่าชื่นชมและน่ายกย่องกันอย่างมากเลยนะคะสำหรับน้องภูมิที่ตั้งใจจะบวชให้กับพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยของเราที่เคยช่วยเหลือน้องไว้จากอาการปากแหว่งเพดานโหว่พร้อมทั้งดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตลอดจนได้ให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องภูมิของเรานะคะ จนกระทั่งน้องภูมิและครอบครัวก็ได้ดิ้นรนต่อสู้ชีวิตมาจนทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยก่อนหน้านี้น้องภูมิได้โพสต์ภาพผ่านทาง Facebook ของตนว่า ผมไม่มีโอกาสไปกราบลาบวชขออนุญาตกราบลาที่นี่นะครับพี่หนุ่ม ล่าสุดน้องภูมิก็มากับคุณแม่อรวรรณในวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อมาขอขมาลาบวชขออโหสิกรรมพร้อมพวงมาลัย ทั้งคุณแม่และน้องก็ได้แต่งกายด้วยชุดไทย หลังจากที่ถามสารทุกข์สุขดิบกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางพิธีกรหนุ่มกรรชัยของเราก็ได้ตัดปอยผมไว้สมกับความตั้งใจของน้องภูมิของเรานะคะสำหรับพิธีการบวชของน้องภูมิหรือภาคภูมิภูไหมพรมจะจัดขึ้นวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ ณ เวลา 8 นาฬิกา ณ วัดพัทธสีมาเต็มรักจังหวัดนนทบุรี เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องภูมินะคะ และก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกับน้องภูมิด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ ข่าวสารเรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไรเรามาติดตามลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ